สวัสดีค่ะทุกคนมาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ พร้อมกับอัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส ค่ะ ไปดูกันค่ะว่าหนาวนี้จะอยู่กับเราไปอีกนานไหม และจะมีฝนอีกทีเมื่อไหร่ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และก็ขอกำลังใจจากทุกคนฝากกดถูกใจกดติดตาม และแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ฝนฟ้าอากาศวันนี้นะคะ เช้านี้ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน มีฝนเล็กน้อยค่ะ และก็เริ่มลดลงกับมีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องค่ะ ภาคอื่นในช่วงเช้าก็จะเย็นๆนะคะ และอุ่นในช่วงบ่ายค่ะ ส่วนภาคใต้มีฝนได้ตามแนวชายฝั่งอันดามันและตอนล่างของภาคค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยที่ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน ตาก สุโขทัย และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี และกาญจนบุรีค่ะ และที่ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี และตราดค่ะ ส่วนที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนร้อยละยี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ ชัยภูมิ และขอนแก่นค่ะ และในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงจากจีนนะคะ ที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน เริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ แต่ก็ยังคงทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ และสำหรับภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน เริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ แต่ก็ยังคงทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลง โดยอ่าวไทยนะคะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ และตอนนี้เรามาฟังอัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส กันค่ะ วันนี้ค่ะวันสุดท้ายของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่พัดผ่านภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน ทำให้มีฝนเล็กน้อยค่ะ จากนั้นอากาศยังหนาวเย็นต่อเนื่องจากลมหนาวจากจีนค่ะ และจากนั้นลมหนาวระลอกสอง ระลอกสาม จะลงมาเสริมในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ และ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ อุณหภูมิก็จะลดลง หกถึงแปด องศาเซลเซียส เน้นค่ะ ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เส้นพันยี่สิบ ลงมาเกือบถึงกรุงเทพมหานครค่ะ ทำให้มีอากาศหนาวเย็นยาวๆนะคะ ส่วนใครที่รอฝนรอลุ้นค่ะ อาจจะมีมาอีกชุดในต้นเดือนมีนาคมค่ะ จบพยากรณ์อากาศพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย